ก่อนที่จะไปดูไฮไลท์มวยเด็ดมันๆในศึกวันทรงชัยเมื่อวานนะครับ เรามา ดูการสัมภาษณ์ การให้สัมภาษณ์ของ การกีฬามวยก่อนนะครับ ว่าพรบมวยเป็นอย่างไร การชี้แจงความผิดนะครับ มีคุณสกล วรรณพงศ์รองผู้ว่ากกทและก็ผอ.เดชใจกล้าครับ ออกมาชี้แจง ผลประโยชน์ และความผิดของโปรโมเตอร์มวยไทยไฟท์ ลงโทษยังไงที่ประชุมที่ชั้นเจ็ดอาคาร ยี่สิบห้า ชั้นเจ็ดนะครับของกกทครับเมื่อวันเสาร์เมื่อวันจันทร์ที่สามสิบที่ผ่านมานะครับ เข้า ชมเลยครับ
ครับวันนี้ก็เป็นการ ประชุมตัวแทนของคณะอนุกรรมการวินัยและจรรยาบรรณ ของคนในวงการมวยบุคลากรมวยนะครับในกรณีที่ ของ นักมวยบัวขาวและผู้จัดรายการ นะครับในศึกไทยไฟท์วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเดิมทีเดียวในวันนี้เรานัดมาวันที่ สามสิบ นี่นะครับเรานัดมาก็คือ นักมวยบัวขาวกับทางผู้จัด รายการ ก็คือโปรโมเตอร์จัดรายการชกนะครับ วันนี้นะครับที่เรานัดมาแต่บัวขาวไม่สบายนะครับได้มีหนังสือแล้วก็มีหนังสือรับรองแพทย์ ได้ขอลา ในการจัดรายการในวันที่ สิบเจ็ด นั้นน่ะทางผู้จัดมีความผิดอะไร นะครับเราก็สรุปออกมาแล้วว่ามีความผิดตามกฎกระทรวง ฉบับที่สามข้อสิบนะครับซึ่งว่าด้วยการเปลี่ยนตัวนักมวยว่า ในการชกแต่ละครั้งนั้นน่ะถ้ามีการต่อยแล้วเราเปลี่ยนตัวนักมวยโดยฉับพลัน ที่เปลี่ยนแล้วไม่แจ้งนายทะเบียนไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงนี้จะมีความผิดตามกฎกระทรวงและพรบนี้นะครับซึ่งเราได้นำเสนอและก็ ยก ในส่วนที่ผิดนี้ให้ทาง ผู้จัดได้รับทราบซึ่งทางผู้จัดก็ยอมรับว่าผิดจริงนะครับพร้อมกันนี้เราก็ได้ ระบุบทลงโทษนะครับตามพระราชบัญญัตินี้ให้แก่ผู้จัดได้รับทราบว่า หากเราเปลี่ยนตัวนักมวยไม่ ไม่น้อยกว่าหก หกชั่วโมงเนี่ยไม่แจ้งในทะเบียนเขา เราจะต้องถูกสั่งพักใบอนุญาตในการจัดมวยเนี่ย ไม่น้อยกว่าหกเดือน
เราก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มกระบวนการมาอย่างพี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นนะครับว่าทางสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยและก็องค์กรของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับเราได้ดำเนินการตามขั้นตามตอนมาทุกอย่างนะครับแต่ในเรื่องของการที่จะให้บุคคลทั้งสองมาพูดคุยพบปะ เจรจาไกล่เกลี่ยกันนั้นนะครับมันก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขอเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบว่าสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยไม่ได้นิ่งเฉยในเรื่องนี้ครับผม
ในส่วนของบัวขาวยื่นหนังสือขอย้ายสังกัดเนี่ยมานานมากแล้ว ตรงนี้มีความคืบหน้าประมาณไหนได้ครับ
ในส่วนของการยื่นย้ายสังกัดมานะครับเราก็ได้เอาเรื่องนี้มาคุยมาพิจารณากันในส่วนของทางสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับแต่ในเรื่องของระเบียบเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้มันไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วก็ อยู่ๆเราจะไปลงโทษเลยมันไม่ได้นะครับดังนั้นนี่เราก็ต้องหาข้อมูลหาเหตุผลนะครับจนกระทั่งถึงเราเชิญในส่วนที่เกี่ยวข้องมาทั้งหมดเนี่ยมันก็หาข้อมูลในส่วนนั้นยังไม่ได้ก็ต้องมาถึงวันนี้ที่เรานัดหมายนะครับมีหนังสือออกกันอย่างเป็นทางการนะครับก็วันที่สามสิบเมษายนแล้วก็วันที่สอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับผม
ผมขอเพิ่มเติมนิดนะครับเกี่ยวกับหนังสือที่บัวขาวขอย้ายสังกัดมาเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าขบวนการนะครับขบวนการสืบ ตามพระราชบัญญัตินี้ โดยเริ่มวันที่สองพฤษภานี้นะครับ ในกรณีที่บัวขาวไม่มาเนี่ยก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะบัวขาวได้มีหนังสือยื่นมาแล้ว และเหตุผลต่างๆในหนังสือเราก็ได้รับแล้ว เพราะฉะนั้น หากทางค่ายป.ประมุขนะครับในวันที่สองมาเราก็จะ นำเสนอ นะครับสิ่งที่บัวขาวยื่นมาเพื่อให้โอกาสทางค่ายป.ประมุขนี้ได้ใช้เหตุผลในการโต้แย้งใช้เหตุผลในการแก้ไขนะครับแล้วก็หาข้อมูลต่อไปนะครับเพราะว่าหนังสือของบัวขาวเนี่ยกระบวนการก็จะเริ่มในวันที่สองนี่แหละ ทีนี้ถามว่าในบัวขาวบัวขาวนี่ยื่นยื่นหนังสือมาขอลาป่วย ในหนังสือเนี่ยจนถึงวันที่สิบแปดพฤษภา ซึ่งผมคิดว่าสิบแปดพฤษภาเนี่ยอาจจะเป็น ช้าไป ยาวไป ก็จะให้ทางสำนักงานมวยนี่ติดต่อบัวขาวอีกครั้งหนึ่งอาจจะก่อน ก่อนสิบแปดได้นะครับ หรือในวันที่สองเนี่ยถ้าเขามาได้นะถ้าอาการดีขึ้นมาได้ก็จะให้เขามาวันที่สองหรือวันที่สองนิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่น่าจะยืดเยื้อไปถึงสิบแปดนะครับอันนั้นเป็นเป็นระยะเวลาพักพักฟื้นตัวไปด้วยที่หมอให้นะครับ
แล้วล่าสุดเนี่ยเขาเขาทำจดหมายมาฉบับหนึ่ง ยี่สิบสามเมษายนนะฮะ ค่ายโดยใช้หัวกระดาษของสำนักงานทนายความทำมาว่า ขอยกเลิกสัตยาบันที่ทำฉบับนี้ผมถามว่าถ้าคุณครั้งแรกคุณบอกว่าไม่ได้รู้รับทราบเนี่ยคุณจะมายกเลิกสัตยาบันทำไม อ่าดูว่าฉบับนี้
เพิ่งทำมา
เพิ่งทำเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนี่ยหลังจากชกไปแล้ว เห็นไหมครับ
แสดงว่าต้องรู้ก่อนแล้วว่า ยังไงก็ต้องรู้ก่อนว่าต้องขึ้นชกแน่นอน
ถูกต้องครับ เห็นไหมครับเนี่ยเขาทำมาว่าขอยกเลิกสัตยาบันที่เขาให้ไว้กับ สัญญาฉบับแรก ผมถามว่าถ้าคุณไม่ได้รับรู้รับทราบมาตั้งแต่ฉบับแรกคุณมายกเลิกผมทำไม ครับถูกไหมครับ นะอันนี้คือคนละประเด็นกับทางโปรโมเตอร์แล้วนะอันนี้คือในส่วนของผมนะผม
ครับ อันนี้คือนี่ ส่วนส่วนของทนายที่จะทำจะทำเรื่องการฟ้องกันครั้งนี้ใช่ไหมฮะ
อ่านี่ผมผมดูแลบริษัทนะผมไม่ได้ดูแลโปรโมเตอร์นะนี่ผมมาดูแลบริษัทเพราะว่าบริษัทผมยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการจัดงานใน
ตรงที่
วันนั้นเลยการขออนุญาตไม่เกี่ยวกับผมเลยแต่เขามาอ้างว่าบัวขาวไม่ได้รับอนุญาตอะไรต่างๆซึ่งซึ่งมันเป็นการเท็จแล้วมันทำให้บริษัทผมเนี่ย
ครับ
เสียชื่อ ถูกไหมครับคนสังคมก็ไม่เข้าใจนึกว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรผิด กฎหมายหรือเปล่าผิดระเบียบไหม คนที่จะผิดเนี่ยไม่ใช่เราเราไม่ได้รับรู้รับทราบเลยเนี่ย
แล้วมากกทวันนี้มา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 ด้วยอะไรมามามาฟังเรื่องอะไร
ผมก็ต้องมาฟังครับว่ามีประเด็นอะไรที่จะเกี่ยวกับผมไหมผมจะซัดถูก
อืม
นะฮะไอ้มีใครมาแสลนเข้ามาในบริษัทผมอีกหรือเปล่า
อย่างถ้าเจออย่างนี้จะมีการฟ้องร้องกลับอะไรเรียกร้องค่าเสียหายเพิ่มเติมที่ไหมครับ
ก็ก็เดี๋ยวทางผู้ใหญ่ก็คงตัดสินใจนะว่าจะว่าว่าจะหลังจากเห็น
หมายหมายเรียกเข้าไปให้
ครับผมตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะแต่ว่าที่มาชี้แจงก็คือว่า
อันนี้
ให้พี่น้องได้รู้ก่อนว่าที่เขาบอกว่าฉบับแรกที่สังกัดค่ายเนี่ยมันไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รับทราบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับค่าย คุณก็เซ็นคุณเห็นไหมพยานเห็นไหมครับ แล้วคุณเห็นไหมว่าเขาทำหนังสือ ขอยกเลิกที่เขาให้สัตยาบันไป เพิ่งทำมาสดๆเนี่ยครับยี่สิบสามมีเมษายน นะฮะ
ก็สรุปแล้วถ้าเกิดว่าได้เห็นถ้าเกิดว่าเราได้เห็นเอ่อ หนังสือเนี่ยที่ทางด้านบริษัทเอ่อของค่ายปประมุขเนี่ย ฟ้องฟ้องทางค่ายบริษัทสปอร์ตอาร์ตมาใช่ไหมครับ
ครับ
คุณก็พร้อมที่จะเอาตรงนี้ โต้กลับใช่ไหมสรุปแล้ว
ครับผม ครับผม นะครับแล้วมันก็ยังมี เอกสารบางฉบับนะครับอันนี้เป็นความลับที่ที่
อันอันนี้คือว่าเรียกว่าน้ำย่อยว่างั้นเถอะ
มีไม้เด็ดอีก
ยังจะมีก๊อกสองก๊อกสาม
ครับผม
อ๋อ
นะฮะอันนี้คือเปิดเผยได้นี่เขาส่งมาหาเรา
อ๋อ
อันนี้เขาส่งมาหาเรานี่จดหมายของเขา
ได้หนังสือตัวนี้เขานานไหมมันมันนานไหมอยู่กับทำนานนานไหม
อันนี้เราทำ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้นะครับทำมาตั้งแต่ปี
ตัวนี้ ที่เซ็นกันไว้เนี่ยประมาณวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
ปี ปีห้าสิบสามนะครับ
อ๋อปีห้าปีห้าสาม
ปีวันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะฮะ
สองปีแล้ว
ครับมีผลถึงวันที่สิ้นปีนี้ฮะ ที่บอกที่ผมบอกว่ามีผลถึงธันวาห้าสิบห้าเพราะว่าเรามีการล็อกเวลาไว้ว่าบัวขาวจะต้องชกของไทยไฟท์เฉพาะในเดือนกันยาถึงธันวา ปีห้าสิบสี่แล้วก็กันยาถึงธันวาปีห้าสิบห้าระหว่างนั้นบัวขาวจะไปชกที่ไหนก็ได้อย่างไรก็ได้แต่ต้องขออนุญาตจากเรา จากไทยไฟท์เนี่ยนะฮะจากสปอร์ตอาร์ต ต้องขอเราในระหว่าง ในระหว่างนอกเดือนกันยาถึงธันวาเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจ
ไม่ใช่ว่าเราทำกันยาถึงธันวานะเดี๋ยวนี้เพราะว่าบางคนไปพูดเนี่ยไม่เข้าใจนึกว่า สัญญามันมีผลเฉพาะ กันยาถึงธันวาไม่ใช่มันมีผลตั้งแต่วันเซ็น
เอาแล้วพูดถึงถ้าเกิดว่าอย่างคุณอู๋เนี่ยรู้ว่าทำสัญญาแบบนี้แล้วเขาต้องทำหนังสือออกแบบทำไมอ่ะไม่บัวขาวต่อยเนี่ย
อันนี้ อันนี้คุณต้องไปถามเขาเนี่ยคุณก็เอาประเด็นคุณก็ตั้งคำถามไปถามว่า
เออ เนี่ยผมยังไม่งง
ว่าว่าเซ็นมาเนี่ยเซ็นพยานมาเนี่ย
เขาเซ็นมาแล้วก็ออฟยับไม่บัวขาวแล้วมาฟ้องร้องบริษัทได้ไง
อ่าอ่าคุณคุณต้องไปถามแล้วก็ฝากฝากพวกสื่อมวลชนช่วยไปถามประเด็นนี้ด้วย นะฮะ
แล้วทางตอนที่บัวขาวไปกาตาร์นี่ทางสปอร์ตอาร์รู้เรื่อง
ทางสปอร์ตอาร์รู้เรื่องไหมไอ้เรื่อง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 อื่นเนี่ยผมไม่ทราบนะที่ผมเรียนผมดูเฉพาะในแง่ของกฎหมาย นะว่าเขาจะไปทำอะไรอย่างไงเนี่ย ต้องถามบริษัทแต่ว่าเท่าที่ผมตรวจดูเอกสารเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่ผมเรียนให้ ให้ทางสื่อมวลชนทราบนะครับ
แล้วการจัดไทยไฟท์แต่ละครั้งนี่ไทยไฟท์บริษัทสปอร์ตอาร์ตขออนุญาตใครหรือเปล่า
เราจะไปขอใคร
ไม่จบสักทีนะครับ